สวัสดีครับ มาพบกับครูโย่สอนวาดรูปลายไทยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโย่จะมาแนะนำ อุปกรณ์นะครับ เห็นเพื่อนๆพี่ๆถามกันมาเยอะนะครับ ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ครูโย่มีอะไรบ้างนะครับ มีดินสอ อันนี้ที่ต่อดินสอเวลาสั้นครูโย่ก็ดัดแปลงมาจาก ปากกาที่น้ำหมึกหมดแล้วหรือว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็มาตัดตรง ตรงปลายของปากกาเพื่อที่จะเสียบดินสอเข้าไปนะครับ มันไม่มีขายที่ไหนนะครับ อันนี้คือทำขึ้นมาเองนะครับ ส่วนปากกาตัดเส้นนะครับ ก็จะเป็นของยี่ห้อไมครอนนะครับ ซึ่งเป็นหมึกที่กันน้ำนะครับครูโย่ใช้อยู่ ส่วนใหญ่จริงๆใช้อยู่สามเบอร์นะครับ ก็มีเบอร์ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ หัวเล็กหน่อยจะทำรายละเอียด หรือไม่ในช่องที่เล็กๆนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดสาม นะครับ นะครับ ศูนย์จุดสาม ก็ไว้ตัดเส้นรอบนอก ส่วนอีกอันก็ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ส่วนใหญ่จะไว้เดินเส้นรอบนอกที่ต้องการให้เส้น ที่ใหญ่นะครับ นะครับ ก็มีประมาณแค่นี้เองนะครับที่ใช้ ในการ วาดนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับที่ใช้ นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ครูโย่ใช้ก็คือ เอ่อ ตัวตั้ง ขาตั้งกล้องนะครับ อันนี้ครูโย่ช็อปมาจาก แอป youpik นะครับ ซึ่งเป็นแอป ที่เราช็อปแล้วเราสามารถได้เงินคืนนะครับ ก็เป็นเครือเดียวกับ lazada นะครับ ส่วนใหญ่ครูโย่จะช็อปของออนไลน์ นะครับ เพราะว่าสะดวก นี่นะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูอุปกรณ์ต่างๆ นี่สำหรับที่ตั้งกล้องนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เวลาวางแล้ว มัน ได้ตรงตำแหน่งที่เราจะวาดนะครับ มีไฟนีออนที่ ให้แสงสว่าง นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะปรับ สูงต่ำได้นะครับ มันเป็นหมุนแล้วก็สามารถดึงขึ้นดึงลงเพื่อที่จะ ปรับ ความสูงความต่ำว่าเราจะต้องการซูมหรือว่าจะ ให้ได้พื้นที่เต็มใน พื้นกระดาษนะครับ ครูโย่ช็อปมาอยู่ในราคา สามร้อยกว่าบาทนะครับ จากที่ จริงๆอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะครับ ซึ่งช็อปแล้วก็สามารถได้เงินคืนเป็นเป็นแอปที่ดีมากนะครับ แนะนำเลยแอป youpik นะครับ ถ้าใครทำอยู่แล้วหรือว่า ใครช็อปแอปนี้ก็ ก็รู้กันอยู่นะครับ มีที่เสียบชาร์จไฟนะครับ เหมือนที่เราชาร์จสายโทรศัพท์ แล้วก็มีปุ่ม เปิดไฟสามารถปรับ แสงได้ว่าเราต้องการความมืดความสว่าง และก็สีของแสงนะครับ นะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ดีมาก ครูโย่วาง อันนี้เพิ่งจะซื้อมาใหม่และลองทำแล้วรู้สึกว่าสะดวกกว่าตัวเก่าที่เคยใช้นะครับ เเราช็อปแล้วเราก็ได้เงินคืนนะครับ เนี่ยครับ ลองเปิดไฟให้ดูว่าความสว่าง นะครับ สามารถเปิดกดปิดได้ อย่างมีรีโมทที่จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราไม่ต้องขึ้นไปดูว่า วาด ไปถึงไหนแล้วสามารถใช้รีโมทกดได้เลยนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวครูโย่อาจจะอาจจะวางลิงก์เพื่อที่จะกดเข้าไปหาซื้อได้นะครับ ถ้าใคร อยากจะทำคลิปหรือว่า สามารถที่จะ นั่งวาดรูปมีแสงสว่างให้ในตัวนะครับ นี่นะครับนะครับ ไฟสามารถที่จะกด ปรับแสงได้แสงนุ่มแสง สว่างนะครับ นี่แหละครับ สะดวกมากๆเลยนะครับ นี่นะครับแอป youpik ถ้าใครจะซื้อก็มันมีรหัสที่จะเข้าไปโหลดแอปนะครับ แล้วก็ซื้อ พอเราส่วนใหญ่ครูโย่ซื้อของช้อปปิ้งออนไลน์หมดเลย ปากกา ดินสอ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพราะมันสะดวกไม่ต้อง ไปหาที่จอดรถเวลาไปซื้อของที่อื่นบางทีก็เสียเวลาที่เราจะนั่งวาดรูปนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดี นะครับ เดี๋ยวครูโย่จะวางลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมา เดี๋ยวจะแนะนำ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ